สวัสดีครับต้นหลิวเมธาพัฒน์ครับ
ครับยังไงรับบทบาท character อะไรยังไงบ้าง
ของต้นหลิวจะมีสองเรื่องครับก็คือเรื่องแรกจะเป็น พันไมล์เรื่องที่สองจะเป็นไต้ฝุ่นครับ
แล้ว character เราเป็นหมอครับผม
ไม่ใช่หมอครับเป็นนักศึกษาปีหนึ่งเป็นน้องปีหนึ่ง
เป็นนักศึกษาปีหนึ่ง
ใช่
แล้วเรียกว่าแบบ character เราเปลี่ยนแปลงจากเดิมไหมหรือว่าเราอันนี้ถือว่า
คือเรื่องแรกอ่ะจะเป็นตัวเองเลยแบบน่ารักสดใสเลยแต่ว่าเรื่องที่สองอาจจะแบบมีความดราม่านิดนึงก็เลยต้องทำการบ้านหนักเรื่องดราม่านิดนึง
แล้วจริงๆเราอันนี้เราอยู่ในของโปรเจกต์ ในตอนที่
ตอนรู้สึกว่าจะเป็นตอนที่สาม
3
ใช่ครับ
แต่คือมายึดโยงเข้าไปใน part ของตอนที่1ตอนที่2
ใช่ คือทุกตัวละครทุกคู่ก็จะโยงไปทุกเรื่องเลยจะได้เจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนจะอยู่ในทุกๆตอนเลย
แต่ character หลักเราจะไปเต็มที่ใน ตอนที่ 3แล้วเป็นไงบ้างเราเวิร์กช็อปกันบ้างหรือยัง
ใช่ครับ ก็มีบ้างแล้วครับรู้สึกไปบ้าง
เป็นยังไงบ้างเวิร์กช็อป
ก็สนุกดีครับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่บีเวอร์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาแล้วก่อนหน้านี้ในเรื่ององศาสูง ใช่ก็เรื่องนี้กลับมาเล่นกันอีกก็รู้สึกดีใจมากใช่ครับ
แล้ววันนี้คู่เราไม่มาไปไหนจ๊ะ
ไม่มาไปหนีไป ทำงานแล้วที่
ทำงานแล้ว
<laughs> หนีไปทำงานครับวันนี้พี่บีเวอร์ติดภารกิจที่เวียดนาม
อ๋อไปเวียดนามขอของฝากเลยไหมเนี่ยไหนๆก็เบี้ยวแล้ว
ใช่ครับ เอา ของฝากมาให้ด้วยนะไหนๆก็ไม่ได้มาละ
<laughs> แล้วไง character เราคู่กันเราเป็นลักษณะยังไง
ของพี่บีเวอร์จะเป็นคนที่อบอุ่นครับเป็นคนที่แบบปกป้องน้องดูแลน้องแต่ว่าอย่างของต้นหลิวเนี่ยจะเป็นคนที่ มีปัญหาในเรื่องของครอบครัวจะเป็นดราม่าขาดความรักอะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วเราเตรียมรับบทบาทพร้อม
พร้อมครับพร้อมเพราะว่า เอาจริงๆก็ยังไม่เคยเล่นดราม่าแบบจริงจังขนาดนี้ครับก็เตรียมตัวในระดับหนึ่ง
โดยสตูดิโอเนี้ยเห็นว่าร้องไห้ดราม่ากัน ให้กิตติศัพท์แล้วเป็นยังไงบ้างหรือว่าเราเตรียมละ
ก็คิดว่าพี่นิวน่าจะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันตอนแรกคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้อาจจะแบบไม่ได้มีดราม่าแล้ว ก็ยังมีอยู่ครับก็เลย
พอจะรู้ไหมแต่ละ part 1 2อะไรเงี้ยมันกี่ตอนรู้เรื่องไหม
ไม่แน่ใจครับว่าใช่ครับเพราะว่าตอนนี้มันยังอยู่ในส่วนของการคุยบทอยู่
ยังไม่รู้ยังไม่ได้กำหนด ก็เดี๋ยวเวิร์กช็อปจบแล้วก็เปิดกล้องก็ดูในปีนี้
ใช่ครับ คาดว่าเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับอันนี้แอบบอก <laughs> แอบบอกว่าเปิดกล้องเร็วๆนี้แน่นอน
จาก ต่ออย่างนี้ละเราเรียกได้ว่าแบบ เชิญชวนให้ดูติดตาม ช่องทางแล้วก็ต่างๆของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ตัวเรา
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ FoureverYouProject นะครับก็ สามารถติดตามพี่ๆหมอ4คนได้ใน X หรือว่าตาม IG ต่างๆได้เลยแล้วก็ ฝาก แฟนๆพี่หมอด้วยนะครับอีก4คนครับรับรองว่าน่ารักแน่นอนครับ
ครับแล้วก็โซเชียลมีเดียของเรา
โซเชียลของต้นหลิวนะครับก็มี IG ครับ TONLIEW นะครับ.MTP ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ